เทศบาลเมืองตากเปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองตากครั้งแรก หลังคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองตากและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตากครบตามจำนวนแล้วค่ะ
ที่ห้องประชุมเสวตกุญชรชั้นสามเทศบาลเมืองตากอำเภอเมืองตากจังหวัดตากนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองตากครั้งแรกโดยมี นายสมชัยเสียงใหญ่ท้องถิ่นจังหวัดตากนายณพลชยานนท์ภักดีนายกเทศมนตรีเมืองตากปลัดเทศบาลเมืองตากสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตากผู้บริหารเทศบาลเมืองตากและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมเปิดประชุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตากครบจำนวนสิบแปดคนได้แก่เขตเลือกตั้งที่หนึ่งนายสมชายวงเดียดนายชูชาติใจหนุนนางทิพวรรณเดชพันธ์นายบุญส่งสอนวัยนางสาวรุ่งนภาแหงมงามและนายสุพันเทพพันภักดีเขตเลือกตั้งที่สองนายมานะอิ่มเอิบนางสาวบุญชูวงเจริญนางรัตนากันทวงศ์นายชาตรีไทยดำรงนายมนตรีสุริยานรากรและนางเบญญภาอินทฉิมเขตเลือกตั้งที่สาม นายเตชสิทธิ์พรหมหารนางสุนัตตาสายปานนายทวีศักดิ์ตาเวียนนางสาวกฎชมนแก้วถาวรนายแรมแก่นสอนและนายสุพจน์เกิดแสงดังนั้นเทศบาลเมืองตากจึงมีกำหนดให้มีการประชุมสภาเทศบาลเมืองตากครั้งแรกขึ้นเพื่อได้ทำหน้าที่ในการดำเนินกิจการของฝ่ายนิติบัญญัติทั้งนี้ที่ประชุมได้ดำเนินการเลือกประธานสภาเทศบาลเมืองตากตามข้อแปดของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยที่ประชุมได้เลือกนางสาวบุญชูวงเจริญเป็นประธานสภาเทศบาลเมืองตากและดำเนินการเลือกรองประธานสภาเทศบาลเมืองตาก ตามข้อสิบสองของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมซึ่งที่ประชุมได้เลือกนายสมชายวงเดียดเป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองตากโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่าขอให้สมาชิกสภาเทศบาลเมืองตากทุกท่านซึ่งได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้มาทำหน้าที่อันสำคัญในฐานะเป็นผู้แทนของปวงชนในเขตเทศบาลเมืองตากได้ปฏิบัติหน้าที่ ในการจัดทำบริการสาธารณะของเทศบาลเมืองตากให้ครบถ้วนทุกมิติทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมตลอดจนชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ได้ใช้ความรู้ความซื่อสัตย์สุจริตสุขุมรอบคอบความถูกต้องอย่างเต็มกำลังความสามารถและหนักแน่นด้วยเหตุผลให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยประสานความร่วมมือที่สอดคล้องต้องกันกับทุกฝ่ายให้งานสำเร็จบรรลุตามเป้าหมาย เพื่อความอยู่ดีกินดีและประโยชน์สุขของประชาชนในเขตรับผิดชอบของเทศบาลเมืองตากต่อไป